อาร์เซนอลประกาศต่อสัญญาไว้ยาวถึงปี 2028 ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้กับช่อง swnfanball ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆ แบบนี้ทุกวัน อาร์เซนอลออกแถลงการว่าเบน ไวท์ต่อสัญญาระยะยาวไปจนถึงปี 2028 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกปี ดาวเตะวัย 26 ปี ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ เมื่อปี 2021 สัญญาเดิมของไวท์จะหมดลงในปี 2026 เขาลงสนามให้ปืนใหญ่ไปแล้ว 122 เกมรวมทุกรายการ อาร์เซนอลออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าเบน ไวท์กองหลังคนสำคัญของพวกเขา ต่อสัญญาระยะยาวไปจนถึงปี 2028 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกปี การที่เบน ฝากอนาคตไว้กับสโมสรต่อไป นับเป็นข่าวอันยอดเยี่ยม มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลกล่าว เบนเป็นนักเตะสำคัญของเรา เป็นมืออาชีพชั้นยอดที่มีทัศนคติของผู้ชนะ และเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นต้นแบบให้กับทีมอยู่ทุกวันทักษะ ความมุ่งมั่น ทัศนคติมองโลกในแง่ดีของเขา คือสิ่งสำคัญมาก แต่เขายังมีคาแรคเตอร์อันยอดเยี่ยม และเป็นคนที่เยี่ยมยอด เราต่างตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเบน ต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า ดาวเตะวัย 26 ปี กลายเป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอล นับตั้งแต่ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่อง swnfanball ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆ แบบนี้ทุกวัน ขอบคุณครับ